ต้องยกให้เป็นหนังไทยแห่งปีที่กระแสดีเกินคาดด้วยเสียงตอบรับจากผู้ชมและด้วยพลังการบอกต่อทำให้หลายคนกลับมาดูซ้ำจนส่งให้ภาพยนตร์ Long Live Love Long Live Love จากค่าย M Pictures รวมกับบริษัทแอมว่าฮาฮาจำกัด ผลงานของผู้กำกับมุกปิยการบุตรประเสริฐฟาดรายได้อย่างไม่หยุดยั้งและยังคงเดินหน้าพุ่งสู่ 70 ล้านทำเอาเหล่านักแสดงนำไม่ว่าจะเป็นชมพู่อารยาเอฮาเกตซันนี่สุวรรณเมธานนท์เบกกี้รีเบคก้าแพซีเซียอัมสตรองและอื่นๆออกอาการปลื้มใจกันสุดๆที่หนังเรื่องนี้โดนใจคนทุกเพศทุกวัยและทุกสถานะไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่คนโสดคนแอบรักรวมถึงคู่รักที่กำลังลองรักหรือลองเลิก ชมพู่เผยความรู้สึกว่าชมรู้สึก happy มากเลยค่ะที่หนัง Long Live Love Long Live Love กระแสตอบรับดีมากๆรายได้ดีอย่างต่อเนื่องในทุกวันชมอยากขอบคุณเสียงตอบรับจากผู้ชมทุกคนตั้งแต่แถวหน้าจนถึงแถวสุดท้ายที่นำพาให้หนังเรื่องนี้พุ่งสู่ 70 ล้านขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเราขอบคุณทุกๆการรีวิวที่บอกต่อกันแบบปากต่อปากจนทำให้หนังเรื่องนี้เข้าไป touch ใจทุกคนไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของความสัมพันธ์หนังเรื่องนี้มัน real มันจริงมันจุกและมันก็รู้สึกใจฟูอย่างบอกไม่ถูกชมเชื่อว่าถ้าได้ดูหนังเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบอาจจะทำให้เราอยากกลับไปรื้อฟื้นความรู้สึกอะไรบางอย่างอยากจับมือกันให้แน่นขึ้นและทำความรักของเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมและไม่ว่าความรักจะอยู่ใน status ไหนอยากชวนทุกคนมาร่วมเก็บ moment นี้ไปด้วยกันในหนัง Long Live Love Long Live Love ไปดูกันนะคะวันนี้ในโรงภาพยนตร์จัดเต็มทุกอารมณ์หลากหลายเสียงการันตี Long Live Love Long Live Love คือหนังรักที่ทุกคนต้องลองวันนี้ในโรงภาพยนตร์